ก็ได้ดูจบกันไปแล้วนะครับสำหรับบัวขาวบัญชาเมฆรอมาตั้งแต่ บ่าย3 ทุ่มนะครับ ถ้าเป็นเวลาของเมืองจีนนี่ก็คือ3 ทุ่มครับกว่าจะได้ดูล่อไปเที่ยงคืน40เกือบตี 1ถามว่าคุ้มกับการรอคอยไหมมันมากครับแมตช์นี้รู้สึกว่าผ่านไปเร็วเหลือเกิน สำหรับบัวขาวกับแสนชัยนะครับ ก็ตามคาดครับก็บัวขาวเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปได้นะ แต่ว่าแมตช์นี้ก็ ตอนแรกหลาย ๆ คนก็แบบว่าเฮ้ย บัวขาวเตรียมกับแสนชัยหรือเปล่าแบบเอ้ยจะเอายังไงกันอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สุดท้ายก็ต่อยกันจริง ๆ นะครับ แต่ว่า บัวขาวนี่ก็คือแบบเท่าที่ผมสังเกตนะครับ คือแกนี่อย่าแบบ จะไม่ค่อยออกอาวุธใส่แสนชัยก็คือดูเหมือนกับแบบยังเกรงใจอยู่ยังไม่กล้าแบบน็อกอะไรขนาดนี้นะครับ เพราะว่า ลองคุณลองคิดตามผมนะครับ มันเป็นกติกามวยไทยที่ สามารถใช้หมัดเท้าเข่าศอกอะไรได้หมดเลย ถ้าเกิดว่าเป็นบัวขาวและเป็นมวยไทยนี่ถ้าเกิดพี่แกเอาจริงกับนักมวยต่างชาติ ถ้าสมมติแสนชัยเป็นนักมวยต่างชาตินะครับผมว่าน่าจะไม่รอดอะ แต่นี้เป็นแสนชัยนะครับ ก็คือเป็นเพื่อนกันนะครับ โดยที่บัวขาวนะครับก็ ต่อยกับแสนชัยอย่างมันออกอาวุธใส่กันแบบดูเดือด ซึ่งแสนชัยนะครับ อันนี้จริงก็รู้ผลตั้งแต่ยกที่3แล้วก็คือแบบยกที่3แสนชัยเริ่มหมดแล้ว พอยกที่4ก็คือบัวขาวนี่เล่นอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วพอมายกที่5ก็แบบมี อะไรบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ แต่ว่าเหมือนกับ บัวขาวนี่ เห็นว่ามีแสนชัยเล่นตุกติกใช่ไหมไอชิน ก็คือผมดูกับเพื่อนนะครับ มันก็บอกว่าแสนชัยนี่ดูเหมือนจะเล่นตุกติกแล้วโดนกรรมการเตือน แต่ที่จริงบัวขาวก็โดนเตือนนะตอนที่มันจับแสนชัยทุ่มอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าไอ้ช็อตสุดท้ายนี่ ก็คือแบบว่าเฮ้ย แสนชัย ทุ่มบัวขาวล้มทำบัวขาวล้มได้เลยเหรอไม่ธรรมดานะครับ ก็ ถือว่าเป็นไปตามคาดครับ หลายหลายคนก็ เดาไว้อยู่แล้วว่าบัวขาวน่าจะชนะ แล้วก็ แสนชัยกับบัวขาวนะครับ ก็ได้เห็นว่าสองคนนี้เนี่ยเป็นแบบเพื่อนกันจริงๆนะครับ ก็เคารพแบบนู่นนี่นั่นกันปกตินะครับ ก็ สำหรับผมถามว่าคุ้มค่ากับการรอคอยไหมรอมาตั้งกี่ชั่วโมงวะ 3-4 ชั่วโมงครับกว่าจะได้ดูนะครับสำหรับบัวขาวกับแสนชัย ต่อยกัน5 ยกเร็วชิบหายเลย ยกแล้วไม่ถึง2 นาทีด้วยนะครับ ก็ดูเหมือนกับว่าจบเร็ว แสนชัยนะครับเผื่อใครไม่รู้ก็คือว่าแสนชัยมีอายุมากกว่าบัวขาว2 ปีนะครับแสนชัย 43 ส่วนบัวขาว 41 นะ ดูจากรูปร่างรูปทรงในวันนี้แล้วแสนชัยนะครับ ก็เป็นรองบัวขาวทั้งส่วนสูงและดูแบบสู้ทรงเอวนะครับ เพราะว่าแสนชัยนี่จะออกแนว อ้วนๆอวบๆนิดนึงนะครับ แล้วที่ประเด็นสำคัญเลยนะครับสำหรับแสนชัยก็คือว่า รู้สึกว่าแสนชัยนี่จะมีปัญหากับ กางเกงของพี่แกมากเลยนะครับ เพราะว่าพี่แกนะครับ ดึงกางเกงขึ้นลงขึ้นลงบ่อยมากนะครับ แต่บัวขาวนี่แทบไม่ได้ดึงกางเกงของตัวเองเลย ก็ไม่รู้ว่าเลือกไซส์มาผิดหรืออะไรนะครับ แต่ว่าอ่ะไม่เป็นไร คุ้มค่ากับการรอครับสำหรับบัวขาวแสนชัย สำหรับวันนี้พบกันใหม่แมตช์บัวขาวหน้านะครับ ก็รอดูนะครับกับปาเกียว น่าจะมกราปีหน้านะครับผมจำไม่ผิดนะครับสำหรับทางบัวขาวปาเกียวนะครับ ก็รอดูว่าบัวขาวต่อยมวยสากลเจอกับปาเกียวด้วยเป็นยังไงนะครับ สำหรับวันนี้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ